การใช้สื่อโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะถ่ายทอดเรื่องราวที่สดและรวดเร็วถือเป็นพลังที่มีอิทธิพลนะคะ แต่ในข้อดีก็มีข้อเสียอย่างกรณีของนายมัคครินทร์พุ่มสะอาด หรือที่รู้จักกันในฉายาเนวัดดาว ที่ใช้ปืนยิงตัวเองแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live ผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีและตำรวจวิเคราะห์ตรงกันว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แต่ไม่เข้าข่ายผิดกฎหมายค่ะ
เหตุการณ์ที่นายมัคคลินทร์พุ่มสะอาด หรือฉายาเนวัดดาว ใช้ปืนยิงตัวเอง และถ่ายทอดสดทาง Facebook Live เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมา แต่ไม่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต คนใกล้ชิดนำตัวส่งโรงพยาบาล และขณะนี้อาการปลอดภัย ส่วนสาเหตุมาจากเรื่องส่วนตัว
ทำไมพี่เนถึงต้องคิดสั้น คืออย่างที่พี่เคยอธิบายนะคะว่า มันไม่ คือคนทุกคนมันมีจุด ต่ำสุด มีจุดที่อ่อนแอที่สุด แล้วไม่รู้ว่าช่วงที่อ่อนแอที่สุดอะ เราอาจจะอยู่คนเดียวแล้วเราก็มองหาใครไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า เรา คือพี่อธิบายยากจริงๆนะ เอาเป็นว่าไม่มีใครอยากอยู่จุดนั้นหรอก ความเครียด ความคิดมาก อย่างเนเนี่ยมันเป็นคนที่คิดมาก แล้วมันก็ไม่บอกใคร มันชอบเก็บไว้คนเดียวอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบมีจุดอ่อนแอจุดที่ต่ำที่สุดจุดที่แบบ แย่ที่สุด ดังนั้นพี่ว่าให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะ
การใช้เทคโนโลยีและสื่อโซเชียลถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเอง ถือว่าขณะนี้ทำได้ง่ายและรวดเร็ว เพราะคนส่วนใหญ่สามารถเข้าถึง ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีไอทีมองว่า จากกรณีนี้เมื่อเนวัดดาวทำการถ่ายทอดผ่าน Facebook Live แต่ในกระบวนการหากไม่มีการอัปโหลดขึ้น ผู้ติดตามจะไม่สามารถเห็นคลิปขณะเกิดเหตุการณ์ได้ การเผยแพร่เรื่องราวผ่าน Facebook Live ที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นมาแล้ว 2 ครั้งในต่างประเทศ ซึ่งทาง Facebook ทำการแบนผู้เผยแพร่แล้ว กรณีลักษณะนี้ผู้เชี่ยวชาญเตือนการใช้สื่อต้องมีสติ ปัจจุบันสื่ออยู่ในมือทุกคน ผู้ปกครองต้องรู้เท่าทันสื่อ และต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ ซึ่งในต่างประเทศก็มีปัญหาเหล่านี้ และต้องยอมรับว่าเครื่องมือสื่อสารออนไลน์ เป็นอาวุธที่ทรงพลังอย่างมาก ผู้ใช้สื่อและเสพสื่อต้องรู้เท่าทัน
ในต่างประเทศก็มีปัญหานี้เหมือนกัน แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยต้องยอมรับว่า เครื่องมือสื่อสารออนไลน์เนี่ยนะครับมันเป็นอาวุธทางการตลาดที่ทรงพลังมาก แต่มันกำลังตกไปอยู่ในมือของคนที่ รู้เท่าไม่ถึงการนะชอบพูดเสมอเวลาที่เกิดเหตุผิดพลาดนะครับ ว่ารู้เท่าไม่ถึงการรู้เท่าไม่ถึงการ ผมเผลอไปผมพลาดไป ผม ฟังคำนี้แล้วก็ พยายามวิเคราะห์นะว่าไอ้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยมันแปลว่าอะไร สรุปมันแปลว่าไม่คิดว่าจะซวย คือตอนกดเนี่ยก็รู้แหละนะว่ากดไปน่าจะสนุกดี แต่อารมณ์สังคมที่ตีกลับมันเป็นคนละเรื่องนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องคิดให้เยอะครับ แล้วก็คิดให้มากยิ่งขึ้นนะผู้ใช้เองคนที่เสพสื่อทุกวันนะต้องรู้เท่าทันมันนะครับ
จริง
ปัญหาการใช้สื่อที่รวดเร็วและเข้าถึงได้ง่าย ในกรณีนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาไม่ต้องการให้สังคมมองว่าเป็นการเรียกร้องความสนใจ แต่อยากให้เข้าใจว่าการใช้สื่อที่เข้าถึงได้ง่ายทำให้คนสามารถใช้เป็นช่องทางในการระบายความรู้สึก แต่ควรจะคิดให้ดีด้วยว่าตราบใดที่การระบายความรู้สึกนั้นไม่ส่งผลให้คนอื่นเป็นทุกข์ก็ย่อมกระทำได้
แต่เมื่อไหร่ที่วิธีการกำจัดทุกข์ของเรา การบ่นของเรา การแสดงออกของเรา ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดเนี่ย แล้วมันอัดลงไปเนี่ย แล้วมันทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีต่อคนอื่น เช่น ทำให้คนอื่นทุกข์ ทำให้สังคมมันย่ำแย่ลง ทำให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบที่ไม่ดีเนี่ย เราควรหยุดครับ แล้วพิจารณาก่อน ไม่ใช่แค่กรณีการฆ่าตัวตาย แต่การกระทำสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมออกสื่อ หรือการพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมออกสื่อ เรามีสิทธิ์ที่จะทำ แต่อย่าลืมว่าสิทธิควรมาพร้อมหน้าที่ หน้าที่คือความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบคือความรับผิดชอบที่มีต่อสังคม
ด้านพันตำรวจเอกสมพรแดงดี รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.เปิดเผยว่า กรณีดังกล่าวไม่ถือว่าเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ซึ่งตามความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัตินี้คือการนำเข้าข้อความอันเป็นเท็จลักษณะลามกอนาจารเรื่องก่อการร้ายส่วนกรณีนี้เป็นพฤติกรรมส่วนตัวแต่ก็ถือว่าไม่เหมาะสม